สวัสดีค่ะ กับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ ซึ่งวันนี้เนื้อหาวันนี้ก็คือเราจะเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้มีคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้นักเรียนได้กลับไปทบทวนถูกไหมคะ งั้นวันนี้เรามาดูกันว่า นักเรียนจำได้หรือเปล่าว่าหน้าที่ของแต่ละอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ให้นักเรียนนะคะ ไปดูกันเปิดหนังสือเล่มนี้กันเลย วิทยาการคำนวณป.1 เล่มสีส้มแบบนี้นะคะ รีบไปหามาเลยนะคะ เตรียมพร้อมหนังสือให้เรียบร้อย คุณครูให้เวลา 5 4 3 2 1ทุกคนได้มาแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ 9 เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในนั้นมีอะไร เมื่อเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ 9 แล้วนักเรียนเห็นไหมคะว่าจะมีแบบฝึกหัด ขึ้นมาที่หน้าที่ 9 จะเป็นเกี่ยวกับการโยงเส้นจับคู่ภาพอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และหน้าที่ของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้ถูกต้องถูกไหมคะ ทีนี้นักเรียนเห็นหรือยัง ใครยังเปิดหาไม่เจอรีบหากันเลย เปิดมาที่หน้าที่ 9 เรียบร้อยแล้วถูกไหมคุณครูเริ่มเลยแล้วนะคะ ในหน้าที่ 9 นี้นะคะ จะมีรูปภาพทั้งหมด 4 รูปภาพ 1 คือจอภาพหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามอนิเตอร์ รูปที่ 2 นะคะ เป็นรูปเมาส์ เป็นรูปเมาส์นะคะ อันที่ 3 จะเป็นรูปแป้นพิมพ์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคีย์บอร์ดนะคะ ส่วนอันที่ 4 จะเป็นรูปของ CPU นะคะ ด้านในจะมีแผ่น CPU แผ่นเล็กๆสี่เหลี่ยมๆอยู่ นะคะทีนี้นักเรียนรู้จักอุปกรณ์รูปภาพอุปกรณ์4รูปภาพนี้ไปแล้ว ทีนี้นักเรียนมาดูบ้างว่าหน้าที่ที่อยู่ทางด้านขวามือตรงกับอันไหน ดูดีไหมคะ มาดูที่รูปภาพของจอภาพกัน จอภาพเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มอนิเตอร์ ภาษาอังกฤษเรียกว่ามอนิเตอร์จอภาพ ถ้านักเรียนนึกถึงจอภาพ นักเรียนคิดว่าจะเป็นอันไหนระหว่างอันที่ 1 รับข้อมูลประเภทตัวเลข ตัวอักษร และสัญลักษณ์ หรืออันที่ 2 ประมวลผลข้อมูลที่เข้าสู่คอมพิวเตอร์ หรืออันที่ 3 แสดงผลข้อมูลในรูปแบบต่างๆ หรืออันที่ 4 ช่วยในการชี้ตำแหน่งและเลือกข้อมูลบนจอภาพ อันไหนดีคะ นักเรียนคิดว่าเป็นอันไหนดี คิดได้หรือยัง เดี๋ยวนักเรียนโยงเส้นไปพร้อมๆกับเลยนะคะ จอภาพมอนิเตอร์ คำตอบของมันก็คือการแสดงผลข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอ หรือ ภาพถ่ายภาพรูปภาพภาพวาดหรือการทำงานต่างๆในโปรแกรมนะคะให้เรียนลากเส้นมาเลยต่อไปอันที่สองเป็นรูปอะไรคะ เมาส์ทำไมถึงเรียกว่าเมาส์เพราะรูปร่างของเมาส์มีลักษณะคล้ายๆกับสัตว์ชนิดหนึ่งก็คือหนูนั่นเองจึงเรียกว่าเมาส์ เมาส์ มีเหลือ3ตัวเลือกเขาบอกว่าเมาส์นักเรียนคิดว่าเมาส์ควรจะทำหน้าที่อะไรคะระหว่างอันที่1รับข้อมูลประเภทตัวเลขตัวอักษรและสัญลักษณ์ อันที่2ประมวลผลข้อมูลเข้าสู่คอมพิวเตอร์หรืออันที่3ช่วยในการชี้ตำแหน่งและเลือกข้อมูลบนจอภาพอันไหนดีคะ อันไหนดี ข้อ2ต้องตอบเป็นช่วยในการชี้ตำแหน่งและเลือกข้อมูลบนจอภาพให้นักเรียนนำเมาส์ไปคลิกที่จุดดำและลากลงมาเลย จากนั้นต่อไปดูข้อรูปที่3ค่ะ รูปที่3คือคีย์บอร์ดหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า แป้นพิมพ์นั่นเองแป้นพิมพ์ทำอะไรได้บ้าง ดูซิหน้าที่เหลือ2อันแล้ว ระหว่าง1รับข้อมูลประเภทตัวเลขตัวอักษรและสัญลักษณ์หรือ ประมวลผลข้อมูลที่เข้าสู่คอมพิวเตอร์ อันไหนดีคะ แป้นพิมพ์ คำตอบของแป้นพิมพ์ก็คือรับข้อมูลประเภทตัวเลขตัวอักษรและสัญลักษณ์ให้นักเรียนลากเส้นคีย์บอร์ดขึ้นไปหากันเลยนี่คือหน้าที่ของคีย์บอร์ดนั่นเอง ต่อไปเหลืออันสุดท้ายแล้ว CPU เหลือไหน CPU ถ้าเปรียบเป็นสมองของถ้าเปรียบร่างกายของคนเราแล้วเนี่ย CPU เนี่ยเปรียบเหมือนสมองนะคะก็คือเป็นการประมวลผลข้อมูลต่างๆไม่มีสมองทำคอมพิวเตอร์จะไม่สามารถทำงานได้โอเคไหมเหลืออันเดียวให้เรียนลากเส้นไปเลย ประมวลผลข้อมูลที่เข้าสู่คอมพิวเตอร์ เป็นไงบ้างคะวันนี้กิจกรรมวันนี้ยากหรือง่าย คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำได้วันนี้นะคะคุณครูทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับหน้าที่ของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และนักเรียนได้ทำใบงานไปพร้อมกับคุณครูนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองด้านล่างตรงนี้นะคะ เขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ ชื่อของนักเรียนไว้ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะจะได้รู้ว่านักเรียนอยู่ชื่ออะไรชั้นอะไรและเลขที่อะไรนะคะส่งภาพถ่ายภาพลงกลับมาให้คุณครูดูด้วยโอเคไหมคะ วันนี้คุณครูก็มีเนื้อหาให้นักเรียนทำแค่นี้และพร้อมกับใบงานชิ้นนี้ที่ทำไปพร้อมๆกับคุณครูคุณครูมีแค่นี้ค่ะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาลุ้นกันดีว่าสัปดาห์หน้าคุณครูอะไรให้นักเรียนมาทำพร้อมๆกันอีกไหมนะ เจอกันนะคะบ๊ายบาย